โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ มีข่าวกับลิเวอร์พูลว้าวข่าวนี้เป็นข่าวที่ต้องการมากๆที่สุดเลยนะครับและถ้าเกิดเป็นข่าวที่เป็นความจริงนะครับจะสุดยอดมากๆเลยนะครับกับกองหน้าหมายเลข 9 ของบาเยิร์นมิวนิกทีมชาติโปแลนด์คนนี้และล่าสุดนะครับทางโค้ชนะครับผู้จัดการทีมของทีมชาติโปแลนด์นะครับเขาก็สนับสนุนให้โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับเจอร์เกนคล็อปที่ลิเวอร์พูล เหตุผลของเขาก็คือว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลนี่นะครับก็เลยบอกลูกน้องว่าเฮ้ยนายอายุเยอะแล้วนายออกบาเยิร์นเนี่ยนายไปอยู่กับลิเวอร์พูลสิลิเวอร์พูลสุดเจ๋งสุดยอดเลยนะนี่นะครับผมตรงนี้นะครับข่าวออกมาล่าสุดนะครับว่าเลวานเนี่ยไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นแล้วเพราะอิ่มตัวนะครับก็ไม่อิ่มได้ยังไงครับแกได้แชมป์กับบาเยิร์นมาตั้งกี่ปีนะครับนะแล้วก็เป็นดาวซัลโวได้ทุกถ้วยได้ ทุกรางวัลหมดแล้วนะครับและล่าสุดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแกซัดไปนะครับอายุ35ปีก็จริงครับแกกดไปประมาณ35ประตูจาก34แมตช์ที่ลงเล่นนะครับข่าวล่าสุดเนี่ยเขาจะไปอยู่กับบาร์เซโลนาแต่ ข่าววันนี้นี่ข่าววันนี้นะครับเมื่อโค้ช ผู้ใหญ่นะครับของทีมชาติโปแลนด์ของเขาเลยนะครับก็บอกว่าสนับสนุนให้ไปอยู่กับเจอร์เก้นคล็อป เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆและมหัศจรรย์ที่สุดนะครับ ขยายความต่อจากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เลวานเนี่ยนะครับเคยเล่นกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยปั้นเลวานขึ้นมานะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายแล้วก็เลวานนะครับเคารพเจอร์เก้นคล็อปเหมือนพ่อเลยนะครับนะเหมือนพ่อเหมือนครอบครัวเลยนะครับที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาและเค้นเขาขึ้นมาให้เก่งถึงกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกในขณะนี้นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปสนใจและชอบอยู่แล้วลูกศิษย์ของเขาคนนี้นะครับบวกกับ จะเป็นดีลที่ดีดีลที่ซาดิโอมาเน่เนี่ย มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิก คล็อปอาจจะใช้จังหวะนี้นะครับหรือทีมบอร์ดเขาจะใช้จังหวะนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนในข้อเสนอของการซื้อขายหรือไม่ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับในการต่อรองและเจรจาคล้ายๆแบบเสนอซื้อมาเน่อะถ้าให้มา25ล้านปอนด์ก็แถมเลวานมาแล้วเขาก็บวกค่า offer กันไปเล็กน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยดีลนี้เป็นดีลที่น่าสนใจและเป็นดีลที่ดีนะครับเพราะเลวานเนี่ย มาเล่นกองหน้าเนี่ยไม่ต้องมีใครถามนะครับว่าเล่นแทนซาดิโอมาเน่ได้หรือไม่นะครับนะต้องถามว่าจะเล่นยังไงนะครับก็คืออยู่ในกองหน้าเสร็จปุ๊บก็เอาในส่วนของซาร่าอยู่ขวาใช่ไหม ดิอาสน่าจะอยู่ซ้ายนะครับนะเลวานน่าจะอยู่กองหน้าเป้าเลยนะครับแล้วเป็นกองหน้าที่ลิเวอร์พูลขาดนะครับก็คือประเภทโป้งเดียวจบนะครับคมแบบกริบกริบเนี่ยจะสังเกตว่าลิเวอร์พูลนะครับทำโอกาสในการบุกได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าโป้งเดียวจบเนี่ย ยังไม่มีประเภทนี้นะครับจากเกมของเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลนัดชิง UCL จะพบว่าโป้งเดียวจบของเราอ่ะต้องการมากๆเลยนะครับจริงๆต้องการมานานแล้วนะครับเพราะกองหน้าประเภทนี้ก็เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่สำคัญนะครับและระดับของเลวานนะครับยิ่งกว่า World Class อีกนะครับนะไม่ต้องถามนะครับเพราะชื่อของเขาเนี่ยชัดเจนมากนะครับก็ขอให้ดีลนี้นะครับเป็นดีลที่เกิดขึ้นจริงเสียเถิดนะครับแล้วเลวานแกก็ยิ้มกิ่มอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดได้มาอยู่กับเจอร์เกนคล็อปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับแม่นะโค้ชทีมชาติก็ออกมาเชียร์ขนาดนี้ตัวเองก็เป็นลูกรักของเจอร์เกนคล็อปอยู่แล้วแล้วบอกว่าคล็อปเนี่ยเป็นในส่วนของครอบครัวเดียวกันนะครับถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นการแขวนสตั๊ดที่ลิเวอร์พูลที่ happy มากแล้วก็น่าจะสนุกแล้วก็การที่หาตัวตายตัวแทนมาแทนมาเน่นี่ก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่ามีอยู่ข้อหนึ่งก็คือนักเตะอายุเยอะนะครับนักเตะอายุเยอะ 35 ปีโดยปกติลิเวอร์พูลจะไม่เซ็นแต่ว่าเงื่อนไขนี้ถูกทำลายไปแล้วนะครับล่าสุดก็คือเซ็นเตียโก้มาแล้วนะครับ <laughs> นะต้องรอมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ